สวัสดีค่ะ เอา <coughs> เสียง <coughs> เปิด โอ๊ยไม่อยากเปิดไฟอะพี่อันนั้นนอนอยู่พี่นุช เรานอนอยู่ ตื่น
ตื่นโลดพี่เออตื่นปลุกแล้วตื่นกินยา
ตื่น ตื่นแล้วนะคะ แต่ว่า
ขอเที่ยงจ้ายาเที่ยง
ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะแต่ว่านอนต่อเพราะว่าตื่นมากินยาซื่อ <coughs> ไอนิดหน่อยก็บ่ค่อยไอหลายส่ำมื้อก่อน
อามาแล้วเหรอ
อันนี้ก็พี่
เออ
กินข้าวแล้วก็ <coughs> คันเว้าแล้วมันอยากไอเลย มีส้มตำนี่เด้อุ้ยส้มตำของพี่โนซี่กับพี่เอนะคะ เออ พี่หลันส่งมาให้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะบ่รู้ว่าน่าจะร่วมกันมากกลุ่มห้าสาวนะคะ ไก่ทอดไก่ย่างคือแบบอยากกินมาก
อาบน้ำแล้วเนี่ย
มีน้ำจิ้มนำ
ก็สั่งทิชชู่ก็เออนั่น
ไก่ย่างนะคะ นี่ก็มีสอนชีส ของหนูหรือเปล่า
อะไร
อันนี้
ใช่พี่เขาเอาข้าวมาให้ข้าวมาแล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่เอ๋ที่เขากินยาเด้อ
อืมไม่อยากชั่วโมงกับพ่อแหละ
เออไม่อยากพูดเศร้าแล้ว
หิวข้าวอะไร โอ้ยน่ากินมาก my god เอาเราไปกินข้าวเหนียวนะคะ ให้จังไหนเห็นกับเขาวอะ อือหือ
พี่ตาลน่ากินแล้วดูที่ท่านขาย
น่ากินเลยพี่นุช
ใช่ไหมเข้ามา
พี่อัน มันกลับมาเห็นคือเก่าตั้งแบบนี้ละก็เป็นยังดอก
เรียนก็ขึ้นเลยเว้ย
มันก็ไม่มีอะไรถ่ายนะคะ นอกจากกินกับนอน เพราะว่ามันมีอย่างเห็นออกไปข้างนอกกับอะไร นอกจากอาบน้ำ นี่ถ้วยหน่อย แล้วก็ทำใจค่ะ เพราะต้องอยู่นี่อีกหลายวัน ท่านพี่นูซี่ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมา
สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้
พี่นูซี่จะเป็นคนตื่นก่อนเพื่อนแล้วก็ปลุกเพื่อนตลอดนะคะ ว่ากินนั่นกินนี่
แล้วกินยา
เพราะว่ากินยาวัดความดันพี่พี่นูซี่จะปลุกเพื่อนก่อนเพื่อน เพราะว่าตื่นก่อนหมู่แม่นบ่พี่นุช
อืม
อืมมันต้องปลุกแล้วมื้ออื่นมันไม่อยากเนาะ
มันไม่อยากบอกสั่น
อาจจะหลายก็เก่าก็ได้เด้อพี่เอ
บ่เจ้ากินข้าวหมูหรอกมันยามัน
พี่เอหายก่อนหมู่แล้วนี่ยายาหน่อยก็หมู่
อืมพี่เอ๋ชอบคนเลย
โอ้ยอยากกินแล้ว
ผู้นี้แม่บ้านบ่มาทำความสะอาดบ่
มาตอนเย็นหรือเปล่า ไก่ย่างค่ะอืมแซ่บ อืม เสื้อตัวนี้ก็ฝาก ฝากเอ่อฝากพี่พี่พี่หลันซื้อนะคะ ก็ โอนเงินให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว ฝากซื้อเสื้อห้าตัวกางเกงห้าตัว ไม่เสียใจหรอก อยู่โดนโพด <coughs> พี่น้องมาก็ได้กินอาหารแซ่บด้วยนี่ ขอบคุณที่ส่งมาให้กินตลอดนะคะ <laughs> ที่จริงกินยังบ่ค่อยได้อะบ่ค่อยแซ่บ
มื้อคุณหมอก็ไปวัดความดันเนี่ย บ่ายสอง ผมมีกี่โลเนี่ย
การกินเลอะเทอะนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ยามยามเช้าของมื้อก็คือแปดโมงอือก็มากินข้าวกินยา ก็นอนต่อได้แล้วก็เที่ยง
ตื่นแต่เช้าอยู่แล้ว
ตื่นมากินข้าวกินยา บ่ายสองวัดความดัน
สี่โมงเช้าก็วัดแล้ว ปกติเวลานี้พี่อาบน้ำนี่ มือมีสีสาผม
มักกินหนังไก่ที่สุดเลย คันย่างอะ
เราจะไปกินข้าวแล้วใช่ไหมน่ะ
มันไม่มีน้ำอะ
เออคุณหมอโควิดโทรมา สวัสดีค่ะคุณหมอ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวออกไปค่ะ
จะคน
โอเคค่ะกี่คนคะ
จะคน จะคน
หมดทุกคนเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
สภาพแบบนี้นะ
อืม
เอาปลาข้าวหัวไปปะมันเปียก
มันก็สิเป็นอย่างที่พูด
เดี๋ยวจะไปไปเนี่ยก็เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ปอดเนาะ
อืมตื่นเต้นใจใช่ไหม
หนูนี่นะตื่นเต้นยำมันลง
ถอดเสื้อได้ก่อน
ตอนนี้กลับไปไปเอ่อเอ็ก <coughs> เอ็กซเรย์ปอดนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่รู้ผลกะยังบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเออเออกินข้าวแต่ว่าไก่แซ่บอีหลีอะ
โอ้ยหนูสี่ยังตื่นเต้นที่จะกังวลว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหน้าเขาให้ผลออกมาดีนะคะพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นนักเด้อ
ก็ปวดหัวมือกรุณาถอดนี่นะคะรองเท้าของสาวไม่มีทางเดินไหม
ตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
จะขอให้ผลออกมาดีนะคะพี่น้องแต่ว่ารอบนี้ยังเอ็กซเรย์เร็วเร็วเร็วกว่า รอบรอบหันนี้เนาะ อืม
ปื
อ่า
บปืบปืบ
ตอนนี้เขากะก็ต้องสิกินข้าวนะคะ อีกรอบนึงแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่านะคะ บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ไปเอ็กซเรย์ไปแล้วรอบนึงนะคะ เราก็จะรอฟังผลปอดนะคะ แต่มื้อนี้หนูแฮงหนูสีแฮงมีน้ำมูกแล้วก็เสมหะอยู่ซุมื้อก็บ่มีเด้เพิ่งมามีเพิ่งมาไอมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้กินนมเปรี้ยวไปก็ยังเหลือใจเจ้าของยังสิกินได้นมเปรี้ยว เพราะว่าถ้ากินแล้วมันมันบ่เป็นตาอยู่คอมันเหนียวคอแหมพี่น้องก็ยังกินอยู่เงิดหลายขอให้ผลออกมาดีนะคะสาธุเป็นกำลังใจให้น้องอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง
เวลาเย็นเย็น เราที
ตื่นเต้นอยู่ด้วยเนาะ
พี่เอร้องเพลงสวย
เดินเล่นลมตาเย็นเย็นมาเดินเล่นตามลำพั
พี่เอนั่นเศร้าแล้วพี่เอนั่น พี่เอเตรียมเตรียมออกเลย
ง
ออกซาของมูในแม่เนาะไปหัวคักๆเลย
พี่เอนั่น พี่เอน่ะเศร้าแล้วบ่ได้กินยาหลายชั่วโมงแล้วสิได้ออกมื้ออื่นนี่พี่เอนั่นน่ะ
อืมเจ้าก็สินอนเป็นหมูดอก
ญาติได้แบบว่าคุณหมอว่าถ้าให้ออกเขาคือให้ออกไงพี่เอเพราะว่าถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อกับผู้ป่วยที่มีเชื้อแหมเขาจะอยู่ต่ออยู่ติ
เอามันก็มีเดี๋ยวมันมันครบสิบสี่หมื่นเดี๋ยววันนี้ห้องแบบมันอยู่บ้านต่อให้
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราหายก่อนเขาให้ออกก่อนอย่างนี้แหมเขาเพิ่นสิให้เขานอนอยู่นี่สิ
แต่ยังมีอยู่อยู่ตัวเนาะแต่พี่ไม่พี่ตุ้งตาของเลยไหม
ก็
อยู่ได้
นี่ล่ะพี่น้องน้ำตาลกำลังจะกินข้าวอยู่
หนูก็อัดคลิปเหมือนกัน
มันอยู่ได้มันอยู่ได้
ไปกินไก่ย่างเธอกินไก่ย่างแล้ว
นั่นสิไม่ถึงจะแซ่บๆไก่อะ
จะกินอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาจะไปกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง ถามจริงๆตอนนี้ก็กังวลกังวลใจกังวลใจอยู่ดีนะคะ ว่าปอดจะออกมาเป็นยังไง ตื่นเต้นเสมอ
อิ่มละ
บ่ให้ผ่านนะมื้อนี้แฮ่งรู้สึกว่าแบบมื้อนี้มันมีไอนุดไอแหมไอนิดนึงแหม
เอ๊ะ
แต่ว่าคากออกตลอด คากเสมหะอะไรอ่ะ
จะแซ่บอ่ะ
คือคือคือบ่กลืนเลย
กินต่อกัน
คือคากออกตลอด แต่บ่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะ อันปอดเราตอนนี้
ต้องกินเยอะนะคะนี่หัวก็กิน ว่ากินหยังได้บ่ค่อยแล้วบ่ค่อยหิว
ก็สู้กันต่อไปนะคะ เจ๊ก็กำลังสิอาบน้ำ
ขนมนี่ก็คืองดเลยจ้ะเพราะหนูบ่ได้กินขนมแน่นอน
น้ำตาลอาบน้ำบ่ได้แล้วนุชอาบน้ำแล้วก่อนหมู่อยู่แล้วนุชตื่นก่อนหมู่อาบน้ำก่อนหมู่มื้อนี้แล้วมื้อนี้สระผมก็สิบ่สระนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าสระบ่ได้มันคันหัวแรงเพราะว่า
มามื้อเช้านี้เอตื่นก่อนหมู่อยู่เลยปลุกหนูซีอยู่มีเทียเดียวละ
เพราะว่าบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้สระ เพราะว่าบ่ได้สระหัวอยู่ประมาณสามสี่มื้อแล้วก็เลยได้สระมื้อนี้
หมอส่งเขาเด้อมื้อเช้า
สระแล้วสระแล้วก็มาเอ็กซเรย์ปอดต่อโลดโอ๊ยนะคะ ปกติก็บ่อยากสระผมปานใดเดะพี่น้องเพราะว่าย้านมีผลต่อปอดนะคะพี่น้อง
พี่น้องอาบน้ำค่ะเสียวคนสิมาเปิดประตูศูนย์
เพราะว่าปกติโอเค
ประตูล็อกบ่ได้
ถูกรวมนะ
ตั้งอาบตั้งเอาเอาติดไว้สิละเพื่อมีคนมาไง
ของหนู
เปิด
ได้ยิน
คุณน่ะ
เพลงไว้ไงเปิด
เสียง
ของหนูให้เกือบเปิด
เพลงไว้ ของน้ำตาลมื้อนี้แม่บ้านเกือบเปิดบ่
โอ้ย
อาบน้ำเพราะห้องน้ำรวมนะพี่น้องประตูมันล็อกบ่ได้บ่อยู่เราก็ต้องเปิดฝักบัวแห้งๆเอานะคะ
เสียวด่า
<laughs> แล้วก็เปิดเพลงไว้นะคะแบบหมู่ผู้อื่นย่างมาเขายังสิหูจั่งซี้แหม
จะได้รู้ว่ามีคนอยู่
นะคะพี่น้องโอเคฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราทุกคนด้วยนะคะ มื้อนี้ก็สิรอฟังผลแหละพี่น้องผลปอดน่าจะออก
ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าตอนนี้ก็
บ่เกินสองมื้อ บ่เกินมื้ออื่นมื้อนี้ดอกนะคะ
สิไปกินกินยาแล้วเพราะว่าอิ่มแล้ว
ก็ภาวนาให้เป็นผลดีนะพี่น้องขอภาวนาอย่างเดียวนะขอให้เป็นผลดีแล้วให้ออกรวบๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะทีมงานของเราแล้วก็
โอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็มาอัปเดตการเอ็กซเรย์ปอดนะคะ
หนูแล้วก็ส่งอาหารมาหาขอบคุณ มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ทั้งสามคนนะคะพี่น้องตอนนี้เอ็กซเรย์ทั้งสามคนไปแล้วนะคะโอเคฝากเป็น
เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการดูๆนะคะบ๊ายบาย